ปิดแล้วอะ มาช้าเกิน ป่ะเฮ้ยแต่ยังมีคนมาอยู่ ต้องไปเอาไปตรงนั้นก่อน ได้มาแล้วนะคะ ขึ้นไป ยาวมาก สวดมนต์เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป recap ข้างนอกกันดีกว่า ไปเลยสำหรับคนที่ เห็นรีวิวในโซเชียลนะคะ แล้วอยากมานะคะต้องแบบ เผื่อเวลาเลย เพราะว่าบทยาวนะคะ แล้วก็จะได้แบบชิลๆมีสมาธิสวด โอเคนะคะทุกคน จากที่เราไปสวดมนต์แก้กรรมเมื่อกี้นะคะ ขอขมากรรม ขนลุกนิดนึง มีช่วงหนึ่งที่แบบขนลุก นั่นแหละค่ะทุกคนก็ถ้าใครจะมานะคะ แนะนำ มาวันที่แบบว่างๆ ว่างแบบ ไม่ต้องรีบไปไหน เราจะได้แบบโฟกัสที่บทสวดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่า จะมาแล้วจะไปไหนต่ออะไรอย่างเงี้ย แนะนำว่า ยังไม่ต้องมาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหลุดโฟกัสแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกสบายใจดีนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบ รู้สึกว่าชีวิตก็ปกติไม่ได้ติดขัดอะไรก็มาได้ นะคะ เดี๋ยวนี้จะเดินดูงาน จะไปถ่ายวิวข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้าวัดนะคะ จะเป็นเสาชิงช้าที่ทุกคนรู้กันนั่นแหละ วัดสุทัศน์อยู่ ตรงหน้าเสาชิงช้าเลย เดี๋ยวเราไปกัน แล้วประมาณ6 โมง 1 ทุ่มจะมีโขน เดี๋ยวเราจะรอดูโขนละกัน แล้วค่อยกลับบ้าน กลับมีรอเรือที่ไหนล่ะ แล้วค่อยกลับบ้าน โอเค ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเราแสดงโขน อย่างที่เราเคยพูดไปต้นคลิปเมื่อกี้ คือตอนมัธยม อยากลองไง ก็เลยลองไปแสดงโขนดู เอาจริงปะตั้งแต่แบบ ซ้อมโขนเป็นเด็กโขนอะไรเงี้ย ไม่เคยดูโขนสดๆเลย เคยแต่แบบ ทำการแสดงใช่ปะแต่ในมุมคนดูอะเรายังไม่เคยเลยอะ เราเลยแบบอยากดู วันนี้ก็เลยเวลาว่างแหละ เราจะมาช็อปดีกว่ามีศิลปะเยอะแยะมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินไปดูข้างหน้าก่อน จะเริ่มข้างหน้าแล้วกันแล้วค่อย เดิน survey เรื่อยๆ เป็นยูทูบเบอร์ที่ พาเที่ยววัด บ่อยมาก ครั้งที่แล้วคลิปยังไม่ออกนะคะทุกคนเอ้ย ก็น่าจะ on ก่อนนี้เลยแหละ ครั้งที่แล้ววัดอรุณใช่ไหม ครั้งนี้วัดสุทัศน์ เราเคยมาเที่ยวทีเดียวอะ9 วัดอะเหนื่อยมากว่าเพราะว่าตอนนั้นอะทำงานกลุ่มกับเพื่อนจำได้เลยม.ต้น สนุกมากด้วยความที่แบบมากับเพื่อนใช่ไหม มันก็จะแบบ ตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วแต่ละวัดแบบมาครั้งแรกอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะทุกคน หรือคอมเมนต์ก็ได้นะคะทุกคนว่าอยากให้ไปเที่ยวแถวไหนอีกย่านไหนอีก เราจะถ่ายมาให้ นะคะ เช็คอินแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ นะคะ เราจะข้ามถนน ไปเดินดูตรงนู้นก่อนข้างหน้า ตรงนู้น นะคะเป็นไงเป็นไง ไม่รู้ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวนั้นปิดหรือยัง มันจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าหอมฟุ้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไป เมื่อกี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียง ตรงข้างหน้าหนูนะทุกคนที่เราถ่ายเมื่อกี้ใช่ปะก่อนจะถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแบบนิดเดียวอะ มีร้านข้าวมันไก่อร่อยมาก ไปกินมาแล้วแบบ อร่อยจริงทุกคนราคาไม่แพงเป็นข้าวมันไก่ร้านชื่อข้าวมันไก่ไหหลำแค่นั้นเลย อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยน้ำซุปอร่อย ไก่นุ่ม เราจะพาไปเดิน น่าจะปิดแล้วป่ะเพราะว่าตอนเนี้ย4 โมงแล้ว หมายถึงร้าน ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอะก๋วยเตี๋ยวหอมฟุ้งนะคะ ตอนนี้ก็ของกินจะเยอะ ก็ไม่เยอะมาก ก็เยอะอยู่ ร้านนี้ขนมหวาน ขนมหวาน เช่นชิปปี้ ค่ะทุกคนถ้าใครอยากมาเที่ยวออกมาเลย ไม่ต้องรอ อันนี้ปิดแล้ว โอ้ยเปิดอยู่เป็นร้าน ไอศครีม เดี๋ยวค่อยมาแวะดีกว่า เราไปหาก๋วยเตี๋ยวกัน สวยมาก ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วตรงข้ามก็จะมี เอาเป็นผลไม้แล้วก็ขนม ไม่น่ากินนะทุกคน มี ร้านซีร้านน้ำ อันนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ ไม่ขายอะไร เดินผ่านมาทั้งหมดอะทุกคน ของกินตลอดทางเลย ว้าว ตลาดนัด เป็นร้านผลไม้มีข้าว เยอะมาก หิวอะของเต็มเลย แต่ถ้ามารถก็จะจอดลำบากนิดนึง นี่ไงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพูดละมงคล วัดภูเขาทองนะคะ เราเดินกลับไปวัดเดี๋ยว ยังไม่ได้เดินเที่ยวในวัดเลยวันนี้มาเดินข้างนอกก่อน นี่เบเกอรี่น่ากินนะเนี่ย ด้านหลังนู่น อีกนิดเดียวจะถึงละ แต่ไม่ไปดีกว่า เพราะว่าไกล เมื่อกี้แอบเห็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ไปนั่งกินดีกว่า แต่แอบร้อนตอนนี้ เพราะเดินเยอะก็เลยร้อน แต่ก็ไม่ได้หิวมาก เพราะว่ากินข้าวมาแล้ว น่าจะซื้อผลไม้ปั่นดีกว่า ก็ซื้อน้ำปั่นดีกว่า แตงโมปั่นเติมความสดชื่น ก๋วยเตี๋ยวเรือน่ากินอ่ะ โอ้จะกินแบบแกล้งๆแต่มอนนมสดก็น่ากินนะปลาหมึก มีปลาหมึกด้วย ปลาหมึก ว่ามากินนี่ดีกว่า ดูกันอีกรอบหนึ่ง เปลี่ยนใจลองดูก็ได้ ร้านนี้นะคะ จะไปลองดูสั่งเป็นเนื้อไป นี่นะคะ สั่งเป็นเนื้อ อยู่ตรงข้ามแบบนี้เลย มีเรือมีร้าน ไปก่อน มันแบบ เด็ดแบบ ได้เยอะมาก เป็นแบบ ลองร้านไป มาแล้วค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรือคุณหลุย ตรงข้าม ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร อร่อยอ่ะ ทานเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ อร่อยดีนะคะ อุ้ย แดดเริ่มแบบร่มๆละ เราจะไป เดินไปวัดกันต่อ นมสด นมสดอร่อยนะทุกคนรสชาติไม่เหมือนที่ไหน นมสดอะอร่อย แล้วก็ขนมปังอร่อยมากแต่ วันนี้อยากจะงดของหวานละเพราะว่าเพิ่งกินไปนะคะ เป็น ครั้งหน้าละกัน แต่กินคนเดียวไม่ไหวจริงทุกคน ต้องแชร์กันกิน กินคนเดียวไม่หมดจริงๆมันหวานเกิน ไม่ใช่ แต่เมื่อกี้ เราได้ยินว่าโขนจะ1 ทุ่ม ก็เลยไม่รู้ว่าจะรอดีไหมอ่ะ มันก็นานอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้4 โมง ไม่รู้จะทำอะไรดี กว่าจะรอถึง1 ทุ่ม ตอนนี้จะพาทุกคนเดินกลับไปที่วัดอีกรอบนึงนะคะ เดินแบบ survey เมื่อกี้ที่เราสัญญากันไว้ มาง่ายมาก ถ้าใครอยากจะไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือ ไปทางนู้นได้เลย เราจะข้ามถนนก่อน นู่น เราลองข้ามก่อน โอ้ ของเยอะมาก ว้าว มีนวดด้วย ทุกคนแบบเยอะมากอ่ะ โคตรเยอะอะ กลับแล้วนะคะทุกคน คือไม่มีที่นั่งรออะคนเยอะมากก็เลย โอกาสหน้าแล้วกันค่อยมาดูใหม่ วันนี้ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ และคิดอยู่ว่า จะไปไหนต่อดี เจอกันครั้งหน้าค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นแบบสั้นๆ บ๊ายบาย